สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาวบ้านบก ส่วนมื้อนี้มาเฮามา ต่อ อี พี สองเนาะเฮ็ดรถไถนาเฮาเนาะสาลีรถไถเฮา นี่จากมื้อวานเฮาหาก็เริ่มเฮ็ดหัวมันเนาะซึ่งมื้อนี้เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เนาะอืมล้มล้มล้ม พายุเข้าเนาะพี่น้อง นี่เนาะเฮาเฮ็ดกล่องเครื่องมือใส่เครื่องมือ น่าจะยังจะใส่บานพับเนาะนี่เนาะพี่น้อง พับสองเบื้องเนาะเพื่อเปิดแอดขึ้นจังซี่เนาะ นี่ก็ใส่เครื่องมือเนาะนี่เนาะ หากมีแต่ขี้เลื่อยกับเศษไม้เนาะนี่ ยังบ่ได้เอาออกเนาะ เป็น มันนั่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบนเหยียบเนาะแล้วก็มือนี้จะเฮ็ดเป็นไม้ บัวเนาะขันไว้ จังซี่เนาะ ส่วนตัวนี้ตัวสูงมันอยู่แล้วยามันเนาะก็มีแต่บัวทั้งข้าง ใจเนาะโอเค ส่วนทางด้านเทิงนี่เขาจะเฮ็ด เขาจะตีไม้อันนี้เนาะเป็นไม้ มอบใส่ในนี้เนาะ แล้วก็ทำการบัวเนาะส่วนไม้พวกนี้เขาบ่ได้กบเนาะปลาเลย เฮ็ดงามหลายเนาะคนสิรักเนาะ <coughs> ส่วนมื้อนี้อาจจะมาเฮ็ด ประตูท้ายเนาะนี่เนาะ บานพับ นี่ แนวล็อกเนาะพี่น้อง ใส่ซี่เนาะ ล็อกกับแก๊บ เนาะวานเขาก็ตัดเนาะตัดหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว เนาะ นี่เนาะส่วน ตัวล็อกขาข้างเขาใส่ เป็นน็อตเนาะ ห้าทับสิบหกเนาะพี่น้อง <coughs> เกลียวเวิร์ดเนาะ เกลียวนิ้วเนาะอันนี้เนาะ เปิดเกลียวห่างเขาก็ใส่หันเข้าไปเลยเนาะ มันต้องการเปิดกระไขออกเนาะพี่น้องใส่กระแจเบอร์สิบสี่เนาะ สบายส่วนทางนี้ เป็นไม้ ถ้าวิทย์ว่าเฮ็ดคือกันเนาะพี่น้องเพียงนี้เนาะ แต่ เห็นแบบว่ามันเออคือบ่ปานใดดอกเนาะก็เลยใส่แบบซี่เลยเนาะเพื่อเพื่อความสะดวกสบายเนาะ แล้วก็ยิงตะปูเกลียวเขาเนาะแปดเส้นเนาะความยาวของตะปูเกลียวเขายิงเขา ครับ แล้วก็มันพ่นเขาก็ตัดออกเนาะพี่น้อง เนาะตะปูเกลียวเขายิงเขามันพ่นเขาก็ตัดออกมาเนาะ <coughs> ส่วนมาเบิ่ง ทางด้านคอเฮานี่ก็เอาใส่แล้วเนาะ รถเฮานี่ก็บ่ต่ำบ่สูงเลยเนาะ <coughs> ส่วนยางนี่เป็นยางอ่า อบเนาะยางรอดอกใหม่ ขอบมันเป็นของยางกระเจ้าของใหม่เนาะแต่ว่า ดอกมันก็จะมาหล่อใหม่เนาะ จะมันใส่ฮอดใส่เลยเนาะตอนนี้ก็ถ้ารุ่นเหมือนกันเนาะ อันสิ่งที่แปลกนิดนึงก็คืออันมันเป็นหยังอันอันนี้นะเนาะ มันบ่ออกมานี่นะมันเห็นได้เท่านี้เนาะอันแนวสูบลมนี่เนาะ มันคือบ่ดึงออกมาสูบหรือว่ามันคือบ่เฮ็ดคืออันรถจักรหรือว่ามอไซค์เนาะ ที่ว่าเป็นน็อตหันเอาหั่นนะ บ่เข้าใจนำเนาะตัวนี้เนาะ ที่มาเฮ็ดก็ได้น้อยเดียวหนึ่งเนาะ <coughs> ส่วน อ่า หันช่างเขาก็ใส่น็อตเนาะแล้วก็แหวนเนาะ มีอัน YouTube ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้ใส่แหวนเบื้องนอกเนาะเพราะว่า เวลาน็อตขาดแล ช่างมันสิ ลมยังมันออกไปเบื้องพุ่นเนาะมันจึงอันตรายต่อเฮาเนาะแต่ว่าการอันตรายคือการเนาะ ถ้าว่ามันขาดเนาะ ควรระวังเนาะทางที่ดีนะให้ไปซื้ออัน ช่างที่ว่า กระเจ้าอัน เฮ็ดแบบเป็นคือ โตทางตีนทางหลังมันนี่เนาะ <coughs> ที่ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเนาะแต่ว่าขอบสิบหกแล้วก็เจ้า เฮ็ดหน้าเพจมันเนาะอันโจเจาะฮูเนาะ บี ซี ดี มันนี่ เท่ากันเบิดตัวสี่ฮูเนาะคือมันเป็นหกฮูที่ก็ใช้บ่ได้เนาะพี่น้อง ส่วนยางของทั้งด้านหลังเราก็ซื้อมือสองเนาะราคาสามร้อยห้าสิบเนาะ มีห้อยแตกห้อยงาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ <coughs> แต่ก็ใส่ไปก่อนเนาะถ้ามันเป็นยังมากจึง แปลงมันเนาะ ส่วนถ้าว่าเกี่ยวเข่าตัวนี้หอบนี้แล้วเนาะพี่น้องเราก็จะ ทำการ เอาเหล็กเผาตัวอัน บางๆนี่เนาะพี่น้อง เนาะ บางๆอันนี้เนาะ เราจะเอามาจอดใหม่เนาะเพราะว่าต้องเสริมเนาะเพื่อความแข็งแรงเพราะว่ามาจากโรงงานบ่แข็งบ่ได้เนาะ เอาเนาะมีสำนี่เนาะนี่บ่าวลินกับบ่าวโกต้ามาเลย <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปครั้งต่อไปของพวกเรา